สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง สัตว์กินเนื้อบนพื้นผิวโลกครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ นั่นก็คือหมีนั่นเองครับ หมีครับก็จัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลัง ชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อันดับสัตว์กินเนื้อครับ จัดอยู่ในวงอาซิไดหรือว่าวงหมีนั่นเองครับ หมีจัดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ โดยมีการกระจายพันธุ์ไปในหลายภูมิภาคของโลกครับ ตั้งแต่ขั้วโลกเหนือ อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ เอเชียใต้ เอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ไม่พบในทวีปแอฟริกาและก็โอเชียเนียนะครับ ซึ่งหมีบนโลกนี้ครับ มีการจำแนกออกเป็น เจ็ด ชนิด ชนิดแรกครับนั่นก็คือหมีแพนด้าหรือว่าแพนด้ายักษ์ครับ หรือที่นิยมเรียกว่าแพนด้านะครับ มีการพบซากดึกดำบรรพ์ของแพนด้าจากในถ้ำของประเทศจีน พบว่า แพนด้าถือกำเนิดมาแล้วบนโลกอย่างน้อย สอง ล้านปีครับ ถึงแม้ว่าแพนด้าจะจัดอยู่ในวงของหมี อันดับสัตว์กินเนื้อ แต่แพนด้ากินพืชเป็นอาหารหลักครับ โดยร้อยละ เก้าสิบเก้า ของอาหารที่แพนด้ากินนั่นก็คือไผ่ แพนด้าในธรรมชาติมีเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ อาศัยอยู่ในเทือกเขาบางส่วนในจีนตอนกลาง โดยหลักอยู่ในมณฑลเสฉวน มณฑลฉานซี และมณฑลกานซู่ ซึ่งข้อมูลจากบัญชีแดง ไอ ยู ซี เอ็น ครับ มีการสำรวจประชากรเมื่อปี สองพันสิบหก คาดว่าแพนด้าในธรรมชาติมีอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ครับถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ แต่ว่ามีแนวโน้มของประชากรเพิ่มขึ้น แพนด้าจึงถูกจัดอยู่ในสถานะมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ สอง ครับ หมีแว่นหรือว่าหมีแอนดีน เป็นหมีขนาดเล็กนะครับ ขนาดโตเต็มที่ตัวผู้มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัม ตัวเมียมีน้ำหนักประมาณ สามสิบห้าถึงแปดสิบสอง กิโลกรัม จัดเป็นหมีเพียงชนิดเดียวเท่านั้นครับ ที่พบได้ในทวีปอเมริกาใต้ และจัดเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกจัดอยู่ในอันดับสัตว์กินเนื้อ แต่หมีแอนดีนครับกินผลไม้เป็นอาหารหลัก นั่นจึงทำให้พวกมันหากินและอาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลักเช่นกันนะครับ หมีแอนดีนครับอาศัยอยู่ในป่าที่ราบสูงของทวีปอเมริกาใต้แถบเทือกเขาแอนดิส เช่นโบลิเวีย เอกวาดอร์ เวเนซุเอลา เปรู ปานามา และอาร์เจนตินา โดยพบได้ในพื้นที่สูงถึง สี่พันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล จากการสำรวจเมื่อปี สองพันสิบหก ครับ ในธรรมชาติมีประชากรราว สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ตัว และถูกจัดเป็นสัตว์ที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของบัญชีแดง ไอ ยู ซี เอ็น นะครับ สาม หมีดำอเมริกัน มีถิ่นอาศัยอยู่ในป่าครับ บริเวณประเทศแคนาดา เม็กซิโก และสหรัฐอเมริกา พื้นที่ที่มีหมีดำอาศัยอยู่มากที่สุดนั่นก็คืออเมริกาครับ เพศผู้สามารถเจริญเติบโตได้สูงสุด สองร้อย ยี่สิบเจ็ดถึงสองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม กินพืชเป็นอาหารหลักและก็กินสัตว์ขนาดเล็กครับ หมีดำอเมริกันมีทั้งขนสีดำและสีน้ำตาล จากการสำรวจเมื่อปี สองพันสิบหก ในธรรมชาติครับจะมีจำนวนมากอยู่นะครับ โดยบัญชีแดง ไอ ยู ซี เอ็น ครับจึงจัดหมีดำอเมริกันอยู่ในสถานะมีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ ชนิดที่สี่ครับนั่นก็คือหมีสีน้ำตาล หมีสีน้ำตาลครับ อาศัยอยู่ในป่าและที่ราบทุนดราแห่งยูเรเซีย รวมทั้งอเมริกาเหนือ ถือว่ามีการกระจายพันธุ์ที่กว้างไกลมากครับ ไล่ตั้งแต่阿拉สกา แคนาดา รัสเซีย หลายพื้นที่ในยุโรป และตามแนวเทือกเขาหิมาลัยในอินเดีย เนปาล และจีน รวมไปถึงตะวันออกกลางด้วยนะครับ หมีสีน้ำตาลครับกินอาหารได้หลากหลาย กินทั้งพืชและสัตว์ ในทะเลที่เยือกแข็งแห่งขั้วโลกเหนือ เป็นที่อยู่ของหมีที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นสัตว์กินเนื้อที่อาศัยอยู่บนบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ ซึ่งก็มีน้ำหนักกว่าหนึ่งตัน นั่นก็คือหมีกริซลี่ ซึ่งชื่อกริซลี่ครับก็มาจากเส้นขนที่มีสีเทาแซมปะปลายของมันนั่นเอง หมีกริซลี่ครับเป็นชนิดย่อยของหมีสีน้ำตาลนะครับ สำหรับที่หนาวเหน็บแห่งนี้ครับ พวกมันจะกินแมวน้ำเป็นหลัก ใน阿拉สกามีกริซลี่ที่กินปลาแซลมอนจะตัวใหญ่กว่าพวกที่ไม่ได้กินถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจเมื่อปี สองพันสิบหก ครับ คาดการณ์ว่ามีหมีสีน้ำตาลประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตัว บัญชีแดง ไอ ยู ซี เอ็น ครับ จึงจัดให้หมีสีน้ำตาลเป็นสัตว์ที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ ห้า ครับ หมีขั้วโลกหรือว่าหมีขาวครับ หมีขั้วโลกครับก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์กินเนื้อบนพื้นดินที่มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นอันดับสองรองจากหมีกริซลี่เลยทีเดียว น้ำหนักตัวอาจมากได้ถึง หกร้อยแปดสิบ กิโลกรัม มีอายุเฉลี่ย สามสิบ ปี หมีขั้วโลกนี้นะครับก็มีรูปร่างที่แตกต่างจากหมีชนิดอื่นครับ ที่เห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือ มีส่วนคอที่ยาวกว่าครับ ขณะที่ใบหูก็มีขนาดเล็ก อุ้งเท้ามีขนาดใหญ่ และที่เป็นจุดเด่นเห็นได้ชัดนะครับ นั่นก็คือ สีขนที่เป็นสีขาวครีมอมเหลืองอ่อนๆครับ เนื่องจากผลของเกลือในน้ำทะเล ซึ่งขนสีครีมนี้ครับทำให้พรางตัวกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งได้เป็นอย่างดี หมีขั้วโลกครับก็กระจายพันธุ์เฉพาะซีกโลกเหนือนะครับ บริเวณขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติกเท่านั้น ก็จะล่าพวกแมวน้ำวอลรัส หรือว่าปลาเป็นอาหารครับ ไอ ยู ซี เอ็น ก็ประเมินเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ ว่าอยู่ในสถานะไม่มั่นคง หรือเกือบอยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์ หมีชนิดที่หกครับ นั่นก็คือหมีควายหรือหมีดำเอเชีย มีลักษณะเด่นครับ นั่นก็คือขนบริเวณหน้าอกสีขาวเป็นรูปตัววี มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม และอาจหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม ซึ่งก็มีลักษณะคล้ายกับหมีดำที่พบในอเมริกาเหนือ มีการกระจายพันธุ์ค่อนข้างกว้างขวางครับ พบในทวีปเอเชียตั้งแต่ปากีสถานไล่ยาวไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของรัสเซีย พบที่ประเทศหมู่เกาะด้วยนะครับ อย่างเช่นญี่ปุ่น ไต้หวันและเกาะไหหลำของจีน และเป็นหมีที่พบในประเทศไทยด้วยนะครับ กินอาหารได้หลากหลายทั้งเนื้อและสัตว์ ผลไม้ใบไม้ หน่อไม้ ซากสัตว์ แมลง และก็รังผึ้งนะครับ มีการประเมินเมื่อปี สองพันสิบหก ของ ไอ ยู ซี เอ็น ครับ ว่าอยู่ในสถานะไม่มั่นคง หรือว่าเกือบอยู่ในข่ายใกล้กันสูญพันธุ์ ชนิดที่เจ็ดครับ นั่นก็คือหมีหมานะครับ หมีหมาครับก็เป็นหมีที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะครับ ขนบริเวณอกสีขาวนวลโค้งเป็นรูปตัวยู บางครั้งก็ลองคล้ายกับเสียงสุนัขเห่ากระโชก จึงเรียกว่าหมีหมา เมื่อยืนสองขาจะยืนตัวตรงครับ จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมีคน กินพวกลูกไม้ใบไม้อ่อนแล้วก็สัตว์เล็กๆนะครับ แต่ที่ชอบมากก็คือรังผึ้ง เป็นหมีที่ปีนต้นไม้เก่งครับ มีการผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี ตั้งท้องประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก วัน ออกลูกครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัว อายุยืนประมาณ ยี่สิบ ปีครับ พบในบังกลาเทศ ตอนใต้ของจีน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นหมีที่พบในประเทศไทยด้วยนะครับ ไอ ยู ซี เอ็น ครับก็ประเมินว่าอยู่ในสถานะไม่มั่นคง หรือเกือบอยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์ เช่นเดียวกับหมีควายครับ สรุปนะครับหมีบนโลกนี้ครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ชนิดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือหมีแพนด้า หมีแอนดีน หมีดำอเมริกัน หมีสีน้ำตาล หมีขั้วโลก หมีควาย และหมีหมาครับ ซึ่งหมีที่พบในประเทศไทยก็มีอยู่ สอง ชนิดนะครับ นั่นก็คือหมีควายกับหมีหมาครับ และก็ทั้งสองชนิดนั้นครับก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ครับนี่คือเรื่องราวของหมีนะครับ ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรครับ ก็คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดติดตามกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ